เป็นสายคลาสสิก
คลาสสิกแต่ยังยังไม่มีเวลาแบบรวบรวมของแต่แบบเวลาถ้าแบบแต่งตัวเก่งก็จะมีความกลิ่นอายของคลาสสิกมีกลิ่นอายของพ่อครูหน่อยๆอะไรแบบนี้รู้สึกว่ามันเหมาะกับกับช่วงนี้มากๆที่เขมจิรา on อยู่ฮะ
เป็นคนสะสมได้ไหมคะ
เป็นคนสะสมไหมอยากสะสมฮะใช่จริงๆก็มีสองสามเรือนที่แบบได้มาแล้วก็เก็บไว้อยู่ใช่ครับตอนนี้ก็มองหานาฬิกาอยู่ก็พี่ๆสามารถแนะนำได้หรือว่าพี่ๆคนไหนแบรนด์ไหนอยากจีบก็ จีบได้
ขายตรงนี้เลย
พี่ พี่พี่แกนไซโก้ก็จีบได้ครับ ครับ
ขายตรงนี้เลย
ขายเลย ครับผมแต่สวยสวยมากเพราะว่าตัวหน้าปัดเขาเป็นเป็นแบบคอนเซปต์
ฝากงาน
Moonlight ครับก็เป็นไม้ที่แบบทุกคนน่าจะ เคยเห็นในในไซโก้หลายๆเรือนแต่อันนี้เป็นเรือนที่เป็นไม้ที่แบบ คอนเซปต์แบบกลางคืนก็รู้สึกว่าหน้าปัดแบบเขาสวยมากครับ ใช่
ฝากงานเลยค่ะฝาก
ครับก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับ CENTRAL INTERNATIONAL WATCH FAIR นะครับก็ทุกคนสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับมีเลือกหลากหลายแบรนด์เลยนะครับที่สำคัญคือแนะนำเลยนะครับ Seiko นะครับคอลเลคชันนี้แบบสวยมากๆเลยครับนี่
วันนี้ฉายเดี่ยว
ครับ
ฉายเดี่ยว
ใช่วันนี้ฉายเดี่ยวก็จริงๆก็ แอบจะเจอน้องตอนเช้าแล้วว่าน้องมีงานรับอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็บอกว่าวันนี้แบบพี่มางานนะมาแบบมางานนาฬิกาใช่ว่าปีที่แล้วก็มาใช่
แล้วมีตัวไหนเล็งไว้แบบ แบบเหมาะกับน้องไหม
จริงๆรู้สึกว่า ไซโก้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งแบรนด์ที่แบบรู้สึกว่าเข้ากับ character น้องดีฮะอย่างอย่างตัวน้ำปิงจะมี character ที่รู้สึกว่ามีความ หวานมีความแบบความเข้มแข็งอยู่ในนั้นอะไรแบบเนี้ยหน้าปัดกลมหรือว่าสายหนังก็รู้สึกว่ามันเข้ากับน้องดี ใช่
ออกงานถี่ขนาดนี้เราดูแลสุขภาพยังไง
ดูแลสุขภาพยังไงล่ะจริงๆช่วงนี้เรียกว่า balance ดีกว่า <laughs> ดูแลอาจจะยังแต่ก็พยายามแบบ นอนให้พอฮะแล้วก็พยายามดื่มน้ำทานอาหารอะไรแบบนี้ แล้วก็ balance เรื่องเวลาเพราะว่าจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่รับงานด้วยแล้วก็ เอ่อมีมีถ่ายเขมจิราฮะก็ก็ยังไม่จบจริงๆอีกไม่กี่คิวก็จบแล้วครับก็น่าจะรู้สึกว่าน่าจะ balance ได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ น่าจะหนักช่วงนี้แหละเพราะว่ามันมีช่วงถ่ายแล้วก็ช่วงรับงานไปด้วย ครับ
เป็นยังไงคะบรรยากาศดู อี พี เจ็ดกับ อี พี แปดกับขอกับแฟนคลับครั้งแรก
โอ้โห จริงๆ เรียกว่า อี พี เจ็ดก็ทุกคนแบบเยอะแล้วอะไรแบบเนี้ยเราเรารู้สึก happy แล้วก็มีแบบมีธีมทุกอย่างที่ที่มันเข้ากับ อี พี เจ็ด มากๆเลยฮะตอนนั้นที่แบบเราเราคิดกันมาแล้วเราเลือกเพลงด้วยที่เหมาะกับ อี พี เจ็ด อี พี แปด ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ทุกคนน่าจะว้าวเพราะว่ามันเป็น เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่มีหลากหลายตัวละครเข้ามามีหลากหลาย dynamic ที่มันมันเปลี่ยนไปหลากหลายอารมณ์มากๆแล้วก็ มีมี Love Line มีเพลงให้ทุกคนแบบรอฟังอะไรแบบเนี้ยใช่ซึ่งปล่อยวันนี้ด้วย
เพราะว่าบอระเพ็ดหรือเปล่าคะที่ทำให้ทะลุเจ็ดล้าน
สองทุ่ม อะไรนะครับ
เทรนเทรนเจ็ดล้าน
ฟ้าทะลายโจร
อ่า ครับก็อาอาจจะใช่นะ อาจอาจจะใช่ฮะใช่ก็ จริงๆก็ อี พี เก้าก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่อยากให้ทุกคนรอติดตาม ใช่ ทุกคนอาจจะมองว่าที่ผ่านมาขมแล้ว อี พี เก้าอาจจะขมกว่า
อันนี้อันนี้ spoil
<laughs> อันนี้ spoil เรียกว่าใช้ใช้แบบรสชาติแล้วกันใช้ความขม ครับผม
ก็คือจากหวานเจี๊ยบไปสู่ขมปี๋เลย
ก็อาจจะมีหวานบ้างเพราะว่าฟ้าทลายโจรก็ยังหวานได้เลยใช่ครับ
เซอร์ไพรส์ไหมคะแฟนคลับแต่งตัวแบบสุดยอดมากมาหาวัน อี พี เจ็ดแล้วก็ อี พี แปด
โอ้โห จริงๆเซอร์ไพรส์มากๆนะทั้งพี่ๆแฟนคลับเก่งน้ำปิงแฟนคลับเติ้ลเฟิร์สรวมถึงแฟนคลับแบบนักแสดงทุกคนเลยทุกคนแบบ create มากๆเรื่องการแต่งตัวอะไรแบบนี้ใส่มาเป็นแบบเป็นเทวดาบ้างอะไรแบบนี้แต่งเป็นลำพึงบ้างอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่า ขอบคุณทุกคนมากๆที่ที่สร้างแบบสร้างกระแสนี้ขึ้นมาแล้วก็ก็ร่วมเล่นไปกับพวกเราทำให้มัน ทุกคนได้เห็นว่าเขมจิราแบบมีหลากหลายให้ทุกคนได้เล่นนะ
cover เป็นพ่อครูก็
ครับ
เยอะ <laughs> ในโซ่เชียล
ใช คือเก่งอ่ะ
เริ่มมีเยอะละ
เก่งอ่ะไถไถใช่ไหมก็จะมี cover ที่แบบเป็นพ่อครูแบบแต่งชุดมาใส่ลูกประคำอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเป็นมีพี่ๆพี่ๆอ่าต่างด้อมอะไรแบบเนี้ยก็เอาแบบพ่อครูไปเล่นกับกับเมนของแต่ละคนอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากที่ ขอบคุณทุกคนที่แบบเผยแพร่เขมจิราแบบ ออกไปแบบกว้างมากๆเลยครับก็
มีมีเห็นใครที่แบบ cover เราแล้วแบบอ๋อ
ครับ
แบบเหมือนมากหรือแบบโดนใจ
เหมือนมากเหรอฮะก็จริงๆเยอะ <laughs> เยอะเยอะเยอะฮะอาจจะขอโทษที่จำชื่อได้ไม่หมดอะไรแบบนี้แต่ก็ <laughs> ก็เก่งเลื่อนเลื่อนดูแบบเยอะเยอะมากครับก็พี่ๆในติ๊ในต็อกต็อกก็ ครับเยอะเยอะครับ
เรียกว่าดูผ่านตามาทุกคนเลย
ก็จริงๆก็มีผ่านบ้างมีกดไลค์บ้างโดยเฉพาะแบบคอนเทนต์ที่ มันเกี่ยวกับเพลงแล้วแบบมาใส่ในเพลงอะไรแบบเนี้ยเราแบบ เราจะ emotion แบบค่อนข้างเยอะอะไรแบบเนี้ยใช
พูดถึงเพลงแล้ววันนี้มีปล่อยเพลงด้วยใช่ไหมคะ
่ ใช่ครับวันนี้มีปล่อยแบบเป็น โอ เอส ที ครับชื่อเพลงว่ามนตราก็ทุกคนน่าจะได้ฟังกันนิดนึงแล้วใช่
ได้พี่แอมมาแต่งอีกแล้วใช่ไหมเอ่ย
ซึ่ง ใช่ก็ได้พี่แอมมาแต่งอีกแล้วครับก็ขอบคุณพี่แอมด้วยครับ <laughs> ก็แต่ละเพลงคือโอ้โห แบบมันขลังจริงๆฮะใช่ก็ขอบคุณพี่แอมที่เอ็นดูมากๆก็ตั้งแต่ตั้งแต่โปรเจกต์แรกเลยจนถึงมาโปรเจกต์ที่สองพี่แอมก็ยังแบบถ่ายทอดความรู้มอบโอกาสให้ตลอดนะฮะขอบคุณดูมันดีด้วยขอบคุณดูมันดีฮะก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ที่น่าจะทำให้ทุกคนแบบภูมิใจแล้วก็ว้าวครับ
ถ้า
โอ เอส ที
ถ้ายอดวิวถึงหนึ่งล้านภายในไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้มีเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับไหมคะ
เซอร์ไพรส์เหรอฮะจริงๆจริงๆก็มีคอนเทนต์แบบสต็อกไว้อยู่ฮะใช่ก็อาจจะพูดตอนนี้ไม่ได้ <laughs> ครับใช
มีโอ
่
เอส ที ที่แบบจะรอออกอีกไหมคะแบบของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยพอจะ spoil ได้ไหมแบบตอนนี้
จริงๆจริงๆก็มีของพี่เติ้ลนะมีมีของพี่เติ้ลที่ที่รอปล่อยอยู่เหมือนกันครับก็ทุกคนน่าจะได้ยินมานิดนึงแล้วล่ะใช่ครับก็จริงๆมีน้องสมมุติด้วยช่วงนี้ก็ฝากทุกคนแบบฟังน้องสมมุติด้วยของน้ำปิงนะครับก็เป็นเพลงแรกของน้องเลยอยากให้ทุกคนแบบเอ็นดูแล้วก็ support น้องด้วยนะครับผมตอนนี้หนึ่งล้านวิวแล้วใช่ฝากพี่ๆทุกคนแบบ
จะมี featuring ไหมคะกับน้องน้ำปิง
ฟังด้วย โอ้ยเดี๋ยวจริงๆมีมีคิดเหมือนกันครับว่าแบบจะร้องกับน้องอยู่ใช่ครับก็รอฟังรอฟัง
ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจพี่อ้ำ
ครับ
ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจพี่อ้ำพี่อ้ำแบบว่า
อ๋อ
กรี๊ดอยู่ตอนนี้ลืมแล้วซีรีส์จีน
ครับผม ก็
เป็นไหว
ก็ขอบคุณพี่อ้ำมากๆเลยครับจริงๆก็ก็เซอร์ไพรส์ตั้งแต่ติดต่อแบบเข้ามาแล้วก็น้ำปิงบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้ร่วมงานกับพี่อ้ำนะอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พี่อ้ำแบบโปรโมทให้เต็มที่เลยครับก็เดี๋ยวเจอกันวันงานครับใช่
จริงๆชื่นมีความชื่นชอบพี่อ้ำอยู่แล้วหรือว่าติดตามพี่อ้ำอยู่แล้ว
ครับ ใช่จริงๆเก่ง เก่งเก่งติดตามผลงานพี่อ้ำมาตั้งตั้งตั้งแต่ตั้งแต่
ดีนะ
เก่ง
มาตั้งนานแล้ว
ติดตามผลติดตามผลงานพี่อ้ำมาตลอดผลผลงานของพี่อ้ำเลยใช่ครับก็รู้สึกว่าอุ้ยแบบมันมันเป็นโอกาสที่เราไม่เคยคิดเลยนะว่าแบบเด็กคนหนึ่งจะจะวันหนึ่งจะมาร่วมงานกับพี่ๆแบบเบอร์เบอร์ใหญ่ได้อะไรแบบเนี้ยได้เจอแบบพี่ๆในวงการรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายของเก่งมากๆก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนในวงการครับที่เอ็นดูครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยก็หวังว่างานข้างหน้าก็พี่ๆดาราทุกคนก็ชวนไปได้ครับไปทำงานได้
จะจารึกไว้ในประวัติเราได้ว่าพี่อ้ำเขาไม่เคยแบบว่าสุแบบกรี๊ดใคร
ใช่ก็ก็ทุกวันนี้นั่งนั่งนับว่าเฮ้ยเราจะได้แบบเจอพี่ๆคนไหนบ้างที่เป็นแบบเบอร์ซูเปอร์สตาร์อะไรแบบนี้หรือคนในวงการก็ทำคอนเทนต์กันอะไรรู้สึกว่าอุ้ยมันเป็น มันเป็นช่วงที่แบบ happy มากที่ได้ทำงานแบบหลากหลายได้เจอกับทุกคนหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นนักแสดงผลงานเพลงอะไรแบบนี้รู้สึกตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
เจอแล้วจะเขินพี่อ้ำไหมเนี่ย
ครับ
จะไปวันงานจริงแล้วจะเขินพี่อ้ำ
ก็เก่งว่า น่าจะสนุกฮะเพราะว่า จริงๆมีมีน้ำปิงอยู่ก็เก่งรู้สึกว่าวันนั้นน่าจะเป็นวันที่ คอนเทนต์น่าจะเยอะมากๆทั้ง ทั้งน้ำปิงทั้งพี่อ้ำน่าจะแบบคุยกันสนุกใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูคอนเทนต์ที่แบบจะออกมา ครับไอ้ตอนตอนนี้นั่งคิดแล้วเอ้ยไปเก่งน้ำปิงจะทำคอนเทนต์อะไรกับพี่อ้ำดี <laughs> ใช่ ครับ ใช่
โอเคเดี๋ยวฝากงานนี้หน่อยค่ะ Central International
ครับ ใช่ครับก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับงาน CENTRAL INTERNATIONAL WATCH FAIR นะครับก็ใครที่ชอบนาฬิกานะครับสายสายใช้สายสะสมนะครับก็สามารถมาดูที่นี่ได้มีให้เลือกหลากหลายแบรนด์เลยนะครับผมก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับก็ขอฝาก Grand Seiko ด้วยนะครับก็บอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคอลเลคชันที่แบบอยากให้ทุกคนได้มาเห็นกับตาเนื้อจริงๆนะครับน้องสวยมากๆนะครับแล้วก็มีเรื่องเล่ามีเรื่องราวหลากหลายให้ทุกคนได้สัมผัสนะครับก็ขอฝากด้วยครับผม
ก็ฝากผลงานด้วยเลยค่ะ
ครับก็ ผลงานนะครับก็ตอนนี้เขมจิราต้องรอด อี พี จะเก้าครับผมจะเก้าเข้าสู่ อี พี ที่เก้าแล้วนะครับก็ยังไงก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากบอกต่อฝากดูฝากทำคอนเทนต์ฝาก support ทุกคนด้วยนะครับตอนนี้รู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่คลึกครื้นมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนส่งต่อสิ่งดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับให้ส่งน้องให้ไปได้ไกลที่สุดเลยนะครับใช่แล้วก็ฝาก โอ เอส ที ทุกผลงานเพลงในเขมจิราต้องรอดด้วยครับแล้วก็ผลงานส่วนตัวด้วยฮะปีนี้มีให้รับชมแน่นอนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ